สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนและภาพไม่ชัดยังไงพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์มานะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการแรกนะจะประเดิมนี่เป็นพระบูชาจ้ะพี่นะคะ อ่า พระบูชานี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะ ขนาดหน้าตักอะพี่แป๊บนึงนะ ขนาดหน้าตัก ตลับเม็ดอยู่ไหน พี่ขาอย่าว่าหนูเลยนะหนูหาตลับเม็ดไม่เจอ <laughs> อ่า พระบูชาองค์นี้พี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่สวยงามมากนะใต้ฐานพี่นะคะ นะคะพี่ ตามสภาพเลยนะ พระบูชาองค์นี้หนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกวยพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามพี่นะคะ ใต้ฐานพี่นะคะ องค์นี้เก้าร้อยบาทนะพี่นะ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่พระบูชาหลวงพ่อกวยจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ อ่า หลวงพ่อมุ้ยจ้ะ วัดดอนไร่ใต้ฐานพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะ เป็นพระบูชาจ้ะพี่ วันนี้ตลับเม็ดไม่รู้หายไปไหนพี่ขออภัยด้วยนะ ขออภัยจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะ รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทพี่นี่คือใต้ฐานนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะพี่ อ่าส่วนรายการนี้เป็นตะกรุด ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่รายการนี้หกร้อยบาทจะเป็นเกลียวเกียวนะนะคะพี่ มีลงรักแล้วก็เป็นเกลียวเกียวพี่หกร้อยบาทจ้ะ อามีดจ้ะพี่มีดหลวงพ่อเดิม อาเล่มนี้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่งานะ ตรงด้ามไม่ใช่งาพี่มีรอยจานนะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สภาพด้านในพี่ นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋าเล่มนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นทรงปลายแหลมนะ ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดพี่ เป็นตะกรุด เป็นสร้อยนะพี่นะ เป็นสร้อย เป็นหลวงพ่อเดิมพี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานพี่นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตะกรุดดอกเล็กแล้วก็จะมีปลาห้อยอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ จะมีปลาห้อยอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ อาชุดนี้พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่นะ ส่วนรายการจะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมมั้ง นะจ๊ะ มีรอยจานด้วยพี่นะคะ สวยงามมาก ตามสภาพนะพี่นะดอกนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ อ่าส่วนรายการจะเป็นหุ่นพยนต์พี่ หุ่นนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะ ขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง หุ่นนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆเลยจ้ะพี่ อ่า อันนี้เป็นกุมารพ่อเต๋พี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ นะคะ พี่ความยาวประมาณนิ้วชี้นิ้วนิ้วกลางพี่นะคะ เนี่ยค่ะ หกร้อยบาทพี่เก่าๆสวยๆเลยนะ อันนี้ไม่ทราบเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทพี่ อันนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ส่วนรายการจะเป็นลิงจับหลักพี่ อันนี้หกร้อยบาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานไม่ทราบหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะหกร้อยบาทจ้า ลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ มีรอยจานนะคะพี่นะคะ เขาเรียกว่าลูกสะกดปู่สุขนะเจ็ดร้อยบาทส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยอาเบี้ยแก้พี่ เขย่ามีเสียงกิ่งนะเจ็ดร้อยบาทพี่ เขย่ามีเสียงกิ่งพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่จ๋าส่วนรายการที่เป็นปิดตาพี่ ปิดตาหลังแบบพี่นะคะไม่ทราบเนื้อเบามากสวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นเต่านะ เต่าปูหลิวเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ อยู่ในกรอบพี่พลาสติกเก่าๆสวยๆจ้ะเนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าราหูอมจันทร์ อ่าเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นงาพี่นะอ่าให้วัดใจพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทพี่แกะเป็นรูปเหมือนราหูอมจันทร์นะพี่นะเป็นงอแกะนะเป็นงอแกะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้า อ่ะพระงั่ง ตัวเมียพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะตาแดงๆนะหลังยัน ตาแดงๆหลังยันพี่นะคะเป็นพระงั่ง เนี่ยพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะ อ่าเป็นสมเด็จพี่ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่านะเปิดหน้านิดนึงพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้าอาเจ้าสัวปู่บุญพี่ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะส่วนรายการนี้ปูไข่พี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะอ้าเหรียญหลวงปู่ไม่ใช่ รูปหล่อหลวงพ่อทวด รุ่นลอยน้ำมั้งคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ชินราชจับขอบพี่ตามสภาพพี่ให้หกร้อยบาทจ้ะ นะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการที่เป็นพระกิ่งบากิ่งพี่นะคะ กิ่งบากิ่งนี้ขอไว้ที่อ่าห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อกลวยพี่เป็นเหรียญนะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงสองห้าสองหนึ่งพี่นะคะ อ่ารายการนี้หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นอ่าเป็นพระนปก มีตะกรุดด้านหลังเป็นรอยจานปู่ทิมพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังเป็นรอยจานปู่ทิมนะหกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะเนื้อจะออกเขียวๆหน่อยๆนะพี่นะ ตามภาพพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากห้าร้อยบาทจ้ะ อ่ะพระมเหสวนพี่กระไหลทองนะห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะพี่สวยงามมาก เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบพี่อ่าไม่ทราบที่นะสวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้า หลวงพ่อคงพี่วัดซ้ำป่างามนะห้าร้อยบาทจ้ะ พี่ดูขอบสวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะอ่ะพ่อกันพ่อกันอันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ มีลงรักนะพี่นะมีลงรักพี่นะคะสวยงามมากนะ อันนี้จะเป็นหนุมานแบกแท่น ปูสุกหรือเปล่าคะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ หลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นพี่นะคะห้าร้อยบาทนะหลวงพ่อทาพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ สวยงามมากหลังยัน รายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวพี่ add ไลน์หรือโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์พี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยพี่นะคะ จับขอบนะ อ่าหลวงพ่อทวดพี่ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้า อ่าเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำบุญ ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อทวด เหรียญพ่อทวดนี่ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทอาพังปากกาพี่ พระปิดตาพังปากกานะ ห้าร้อยบาทจ้ะอาพ่อกันฉลุพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พ่อกันฉลุพี่เก่าๆสวยๆนะห้าร้อยบาทจ้ะ อางบน้ำอ้อยจับขอบพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะนะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะส่วนรายการหลวงพ่อทบพี่ พิมพ์สองหน้านะนะคะ ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ อารูปหล่อโบราณเก่าพี่ไม่ทราบที่ ห้าร้อยบาทจ้ะอาส่วนรายการนี้ รูปหล่อโบราณเก่าเช่นกันพี่อยู่ในกรอบพลาสติก รายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหน และภาพไม่ชัดยังไงพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ